โฆษณาขายรถใหม่แต่ลูกค้าก็ถามเนี่ยรถมือสองนะครับตลอดเวลาเดี๋ยววันนี้มาชมกันสองรุ่นนะครับเอามาเทียบกันให้ดูนะครับลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์อิเซกิก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้นะครับอ่ะ ครับถามกันเข้ามาเยอะครับกับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวพาไปชมกันสองรุ่นครับสองแบบกันเลยครับมาชมกันครับ ครับวันนี้นะครับเรานำเสนอครับกับลูกค้านะครับที่ต้องการรถไถมือสองครับทักกันเข้ามานะครับโฆษณาขายรถใหม่แต่ลูกค้าก็ถามเนี่ยรถมือสองนะครับตลอดเวลาเดี๋ยววันนี้มาชมกันสองรุ่นนะครับเอามาเทียบกันให้ดูนะครับลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์อิเซกิก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้นะครับอ่ะชมกันครับแน่นอนครับพูดถึงอิเซกิกันก่อนนะครับอิเซกิก็คือแบรนด์แทรกเตอร์นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยนะครับก็ประมาณสักสิบปีแล้วก็ฉลองครบสิบปีนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็มีแทรกเตอร์ออกมานะครับหลากหลายรุ่นแล้วก็เป็นที่ครองใจนะครับกับผู้บริโภคนะครับแน่นอนว่าจุดเด่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์การประหยัดน้ำมันแล้วก็เทคโนโลยีนะครับการจัดเต็มแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับมาชมกันครับคันนี้นะครับเป็นรถมือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับทั้งสองคันดีกว่าอาจจะพูดว่าทั้งสองคันนะครับก็เป็นรถสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะหารถไปใช้ในครัวเรือนแบบคุ้มค่าคุ้มค่าเหมาะกับเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับก็เป็นรถในโครงการอิเซกิช้อยนะครับอิเซกิช้อยนะครับก็คือโครงการรถมือสองนี่แหละที่รถลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเนี่ยยึดเข้ามา สำนักงานใหญ่จากกรุงเทพอิเซกิที่กรุงเทพเนี่ยก็เอาเข้าไปปรับปรุงสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจเช็คสองร้อยจุดเก็บสีในบางจุดเปลี่ยนอะไหล่เข้าไปเป็นอะไหล่แท้ทุกจุดที่ต้องเปลี่ยนนะครับสมมติว่ามี คันนี้เช็คแล้วมีอะไรต้องเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนอะไหล่แท้เข้าไป แล้วก็นำกลับออกมาขายจัดสินเชื่อได้ด้วยนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายให้นานถึงหกเดือนด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมกันก่อนคันแรกอ่ะมาคันนี้ นะครับคันนี้คันใหญ่กว่านะครับคันนี้คันใหญ่กว่าดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะเห็นว่าใหญ่กว่าสูงกว่า คันนี้ห้าสิบสี่แรงม้านะครับคันนี้เป็นรถแทรกเตอร์อิเซกิขนาดห้าสิบสี่แรงม้าสี่สูบนะครับ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง ซีซี แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับคันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการทำไร่หรืองานนาแบบนาแห้งอะไรเงี้ยครับแนะนำในลักษณะอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น งานไร่พื้นฐานไร่มันอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วแล้วก็นาแห้งเนี่ยก็ได้นะครับก็เหมาะสำหรับการ ต้องการรถที่มีน้ำหนักนะครับแล้วก็ไถลึกนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับห้าสิบสี่แรงม้านะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเราให้อุปกรณ์ต่อพ่วงหลังไปด้วยครับหนึ่งชุดสำหรับลูกค้าที่ ซื้อรถแล้วก็รับรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแล้วก็ ผ่อนได้นานถึงห้าปีนะครับงวดใหญ่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับการันตีไมล์แท้ด้วยผมลืมบอกนะครับการันตีไมล์แท้นะครับ คันนี้ เก้าร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับคันนี้เก้าร้อยสามสิบชั่วโมงกับรถแทรกเตอร์อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็นอิเซกิช้อยรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กลงมา ลูกค้าที่ต้องการรถเล็กลงมา ผ่อนย่อมเยาลงมาอีกนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับงานนา ตัวนี้ สาม สูบเทอร์โบแน่นอนครับการปั่นโรตารี่จวดๆนะครับ คล่องแคล่วว่องไวนะครับด้วยขนาดของรถไซส์รถเหมาะกับการพื้นที่นาในประเทศไทย ก็รุ่นนี้ก็พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์การทำงานพื้นที่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ไมล์อยู่ ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับการันตีไมล์แท้นะครับเจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงคันนี้แล้วก็เพิ่งลงรีวิวไปก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับก็ พร้อมใช้นะครับทั้งสองคันแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงหลังให้ด้วยหนึ่งชุดสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับคันนี้ผ่อนได้ห้าปีเหมือนกันดาว สามหมื่นเก้าพัน งวดใหญ่ แปดหมื่นสามพัน งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับรถทั้งสองคันนี้จอดอยู่ที่คลังเกษตรยนต์กรุ๊ปสาขาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลูกค้าที่อยากจะมาดูรถแทรกเตอร์สภาพพร้อมใช้สวยงามแบบนี้ผ่อนได้สอบถามกันได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกครับขอบคุณครับ